ด้านนอกได้ยินเสียงเป็นเสียงเสือคำราม ส่งเสียงคำรามอย่างน่ากลัวแล้วไม่ใช่แค่เสียงเดียวครับ มีหลายเสียงเลยข้างนอก จากนั้นก็ได้ยินเสียง สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่อง โดยในวันนี้ครับผมจะนำประเด็นหนึ่งมาเพื่อพูดคุยกับทุกท่าน สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้เป็นเครื่องรางของขลังประเภทหนึ่ง แล้วก็จัดอยู่ในความเชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำด้วย นั่นคือวัวธนูและควายธนูครับ วัวธนูและควายธนูสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งครับเกี่ยวกับความเชื่อของสังคมที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม มีการปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์การทำไร่ไถนา ก็เลยมีความเชื่อเกี่ยวเรื่องวัวธนูและควายธนูเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้ววัวธนูและควายธนู มีที่มาที่ไปยังไง คงต้องแยกแบบนี้ครับ วัวธนูอย่างหนึ่ง ควายธนูอย่างหนึ่ง ถึงจะเป็นคุณไสยมนต์ดำประเภทเดียวกัน แต่ต้องขอแยกพูดเพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ โดยวัวธนู จะมีความเชื่อจากลัทธิพราหมณ์ฮินดูครับ เชื่อว่าวัวธนูมาจากพระโคนนทิ ซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระอิศวร หนึ่งในสามมหาเทพของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจด้วยนะครับ อันนั้นคือวัวธนู ส่วนควายธนูมีความเชื่อเท่าที่สืบค้นมาจะมีสองความเชื่อครับ ความเชื่อที่หนึ่งมาจากควายที่ชื่อว่าทรพีในเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งทรพีเป็นควายที่มีฤทธิ์อำนาจมาก ขวิดพ่อตัวเองจนเสียชีวิต แล้วก็ไปท้าสู้กับเทพองค์อื่นๆ และได้ชัยชนะมาโดยตลอด จนสุดท้ายมาเสียชีวิตเพราะพญาพาลี พญาลิงผู้มีฤทธิ์อำนาจมากนะครับ นั่นคือที่มาแบบที่หนึ่ง ส่วนที่มาแบบที่สองของควายธนูนั้นเป็นสัตว์พาหนะของพญายมราช เจ้าแห่งความตาย ดังนั้นเขาก็เลยถือว่า ควายธนูเป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์มาก เพราะเป็นสัตว์พาหนะของพญายมราชนั่นเอง นั่นคือ ที่มาและความเชื่อของวัวธนูและควายธนูนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาพูดถึงประเด็นต่อไป คือ ในหลายๆภูมิภาคครับ อย่างเช่น ทางเหนือเขาเชื่อว่าวัวธนูหรือควายธนูเมื่อใช้เสร็จแล้วต้องทิ้ง เพราะไม่อย่างนั้นวัวธนูหรือควายธนูนั้นอาจจะย้อนกลับมาทำลายเจ้าของได้ เป็นความเชื่อบางส่วนของทางภาคเหนือ แต่ถ้าเป็นภาคกลางหรือทางภาคอีสาน เชื่อว่าสามารถพกพาติดตัวหรือเอาไว้เฝ้าบ้านได้โดยตลอด เพราะเชื่อว่าวัวธนูหรือควายธนูเป็นเครื่องรางของขลังที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถคุ้มครองได้ คราวนี้เราก็จะพูดถึงว่า อ้าว แล้ววัวธนูหรือควายธนู เขานิยมพกพาหรือนิยม บูชากันเพราะอะไร เพราะว่าอย่างนี้ครับ เขาเชื่อว่าวัวธนูหรือควายธนูมีอิทธิฤทธิ์ในการที่จะช่วยปกปักรักษาเจ้าของบ้านเรือนที่อยู่ท้องไร่ท้องนาและช่วยในการ ค้าขายหรือโชคลาภต่างๆนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องแยกกันอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคือ วัวธนูและควายธนู พุทธคุณใกล้เคียงกันแต่จะมีจุดที่แตกต่างครับ โดยวัวธนูนั้นเขามีความเชื่อว่า ดลบันดาลโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองช่วยทำให้คน รักและเมตตาเจ้าของช่วยปกป้องอันตรายต่างๆที่จะมาถึงแก่เจ้าของหรือบ้านเรือนที่วัวธนูนั้นรักษาอยู่นะครับส่วนควายธนู จะค่อนข้างตรงกันข้าม วัวธนูจะเน้นแนวป้องกันแต่ควายธนูจะเน้นแนวจู่โจม ไปขวิดทำร้ายภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเจ้าของเขาหรือเฝ้าเทือกสวนไร่นาถ้ามีใครทำคุณใส่หรือสิ่งไม่ดีใส่ควายธนูก็จะออกไปทำร้ายสิ่งนั้นซึ่งควายธนูถือเป็นคู่ปรับที่ว่านายพรานมักจะพกเข้าป่าครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นายพรานเข้าป่าพกควายธนูถ้าเจอพวก ภูตผีปีศาจหรือคู่ปรับเลยคือเสือสมิง ควายธนูก็จะออกมาสู้กับเสือสมิงเพื่อปกป้องผู้เป็นนาย ถ้าแนวนี้จะนิยมพกควายธนูมากกว่าวัวธนูนะครับ แต่บางที่ก็จะบอกว่าไม่จริงหรอกใกล้เคียงกันต่างหากดังนั้นตรงนี้ผมก็ขอพูดถึงความเชื่อทั้งสองแบบนะครับมีทั้งบางกลุ่มที่เชื่อว่าใกล้เคียงหรือเหมือนกันจากควายธนูหรือวัวธนูก็พกได้เหมือนกันอีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าวัวธนูเน้นแนวป้องกันและบันดาลโชคลาภส่วนควายธนูเน้นแนวโจมตีและก็ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง เจ้าของและไปทำร้ายศัตรูของเจ้าของ ด้วยนั่นเอง ต่อมา มีเรื่องเล่าขานครับ เกี่ยวกับเรื่องของวัวธนูควายธนูนะครับ โดยมีเรื่องนี้มีอยู่ว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งครับ ท่าน จาริกเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ ต่อมาก็ไปสู่ส่วนจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆชาวบ้านก็ถามว่าท่านจะไปพักที่ไหนคืนนี้เพราะมันใกล้จะมืดแล้ว พระท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปพักในอุโบสถของวัดวัดหนึ่งซึ่งเท่าที่ฟังมาคือวัดร้างไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่เดี๋ยวท่านจะไปจำวัดที่นั่น ซึ่งชาวบ้านก็พยายามเตือนว่าอย่าไปที่นั่นเลยที่นั่นน่ะมีหลายคนล่ำลือกันว่าเป็นที่อยู่ของพวกเสือสมิง แต่ท่านก็บอกไม่เป็นไร อาตมามาดี ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรหรอก ซึ่งระหว่างนั้นครับ ก็มีผู้เฒ่าท่านหนึ่ง ได้ยินว่าพระภิกษุรูปนี้จะไปพักที่อุโบสถร้าง ก็เลยอาสาตัวว่าขอร่วมเดินทางไปด้วย นะครับ พระภิกษุรูปนั้นก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด คราวนี้ระหว่างเดินทางไป ก็เจอ ต้นไผ่ครับต้นหนึ่ง หักโค่นลงมาขวางที่ทางทางเดิน ชายชราคนนั้นก็เลยนำมีดขึ้นมาครับ แล้วก็ฟันต้นไผ่นั้น ที่ขวางทางอยู่ แล้วก็นำไผ่นั้นนะครับ มาด้วย ระหว่างทางเดิน พระภิกษุท่านก็เดินนำหน้าไป ส่วนชายชราคนนี้ก็จะการเอาไม้ไผ่ที่ตัดมา ค่อยๆสานเป็นเส้น เป็นเส้น เป็นเส้นระหว่างทางเดินด้วยนะครับ จนไปถึงอุโบสถแห่งนั้น ซึ่งเป็นอุโบสถร้างจริงๆ แต่ มีสิ่งที่ผิดปกติคือ มีพระภิกษุอยู่สี่รูปครับ อยู่ระแวกนั้น พอเห็นพระภิกษุรูปนี้เดินเข้ามาปุ๊บ พระภิกษุทั้งสี่รูปนั้นก็หันมามองด้วยสายตาและท่าทีที่ไม่เป็นมิตรเลย ประมาณว่าเข้ามาทำไมในที่แห่งนี้ ชายชรามองว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้แน่นอน เลยบอกว่า หลวงพี่ครับ หลวงพี่รีบเข้าไปในอุโบสถเถอะ แล้วเดี๋ยวปิดลงกลอนลงประตูอะไรให้เรียบร้อยนะ คราวนี้นะครับ พระท่านก็เดินเข้าไปในอุโบสถ ส่วนชายชราก็เดินตามเข้าไป แล้วก็จัดการปิดประตูครับ แล้วก็ลงกลอนลงกลอนหน้าต่างทุกด้านเลย ชายชราก็บอกพระท่านว่า ขอให้หลวงพี่ทำวัดเย็นไปเรื่อยๆนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธินั่งภาวนาอะไรไป ส่วนชายชราเองก็จัดการนั่งสานไม้ไผ่ครับ สานไม้ไผ่ที่ตัดเอามา สานเสร็จปุ๊บ ระหว่างนั้นฟ้าก็เริ่มมืด ด้านนอกได้ยินเสียง เป็นเสียงเสือคำราม ส่งเสียงคำรามอย่างน่ากลัว แล้วไม่ใช่แค่เสียงเดียวครับ มีหลายเสียงเลยข้างนอก จากนั้นก็ได้ยินเสียงกระแทกประตูของอุโบสถ แล้วก็มีเสียงกระแทกที่หน้าต่าง เหมือนสิ่งนั้นพยายามจะเข้ามาข้างในให้ได้ ชายชราก็จัดการนำสิ่งที่ตัวเองสานไว้ครับ ลอดผ่านช่องว่างระหว่างประตูออกไปข้างนอก แล้วก็บริกรรมคาถาอะไรบางอย่าง จากนั้นก็ได้ยินเสียงต่อสู้กันโครมครามอยู่ด้านนอกเลยครับ พระท่านกับชายชราก็อยู่ด้านใน จนเช้า เมื่อเช้าแล้วเสียงทุกอย่างสงบลง ก็เลยเปิดประตูไปดู สิ่งที่เห็นครับ คือ เสือ นอนตายอยู่ทั้งทั้งหมดสี่ตัว ในสภาพที่มีร่องรอยบาดแผลเยอะแยะมากมายเลย ชายชราก็หันมาบอกหลวงพี่ว่าน่าจะเป็นพระภิกษุสี่รูปที่เห็นเมื่อตอนเย็นเพราะว่า เสือทั้งสี่ตัวนั้น อยู่ในจีวร ทำให้ทราบได้ว่าอาจจะเป็นพระภิกษุสี่รูป คืนร่างกายเป็นเสือสมิง เพื่อจะมาทำร้ายหลวงพี่และชายชรานั่นเอง ส่วน เราก็ต้องมาพูดถึงว่าแล้วสิ่งที่ชายชรานำออกไปข้างนอกมันคืออะไร นั่นคือ ควายธนูประเภทหนึ่งครับเป็นควายธนูที่เกิดจากการสานไม้ไผ่แล้วลงอาคม ชายชราทำขึ้นเพื่อให้ไปต่อสู้กับเสือสมิงนั่นเอง นี่คือเรื่องที่เขาเล่าสืบทอดต่อกันมาเกี่ยวกับควายธนู ซึ่งทำจากไม้ไผ่สาน พอผมพูดมาถึงจุดนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะนึกว่า แล้วสรุปวัวธนูหรือควายธนูใช้ไม้ไผ่ทำเหรอ หรือว่าฉันเคยเห็นทำจากดินนะ สรุปแล้ววัวธนูหรือควายธนูทำจากอะไรกันแน่ ผมคงต้องพูดอย่างนี้ครับว่าวัวธนูหรือควายธนูนั้นถ้าเราจัดลำดับ ว่า ลำดับการจัดสร้างแบบไหนที่เรียกได้ว่ามีพุทธคุณมีอิทธิฤทธิ์มีอาคมรุนแรงและแรงกล้ามากก็จะจัดเป็นสามลำดับครับ ลำดับที่หนึ่ง คือวัวโลหะ หรือควายธนูโลหะนะครับ ประเภทนี้จะทำจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นโลหะเช่น ยอดพระเจดีย์ดาบ โล่ เงินบริสุทธิ์ เหล็กน้ำพีเหล็กไหล หรือมวลสารต่างๆที่เกี่ยวกับโลหะเอามาหลอมรวมกันนะครับหรือนำแผ่นตะกั่วแผ่นเงินแผ่นทองมาจารอักขระโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นำไปหลอม แล้วก็เอามาใส่บล็อกขึ้นรูปกลายเป็นวัวธนูหรือควายธนูที่เป็นรูปลักษณ์ของโลหะ แบบนี้จัดว่าเป็นลำดับที่หนึ่งเลยครับคืออิทธิฤทธิ์รุนแรงเพราะเนื่องจากมวลสารที่สร้างการทำพิธีการพลีของมวลสารมา ลำดับที่สองครับอันนี้จะออกแนวไสยศาสตร์ด้านมืด จะทำเป็น ใช้ขี้ผึ้งที่ปิดตาศพดินเจ็ดป่าช้า ใช้ ผงกระดูกของผู้ที่เสียชีวิต เป็นคุณไสยมนต์ดำเลยครับจากนั้นนำมาปั้นขึ้นรูป เป็นรูปวัวธนูหรือควายธนู นะครับ แล้วก็จารอักขระโดยผู้เชี่ยวชาญแบบที่สองนี้ใช้มวลสารที่ค่อนข้างจะ ไปในแนวทางที่ เหมือนกับพวกภูตผีปีศาจหรือโหงพรายประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าในปัจจุบันมีวัดจัดสร้างในรูปแบบนี้ไหมก็มีครับ แต่เขาเชื่อว่าเป็นการพลีขอแล้ว ขอให้เจ้าของไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกระดูกหรือเจ้าของขี้ผึ้งสีผึ้งพวกนั้น อนุญาต เพื่อนำมาสร้างเป็นวัวธนูควายธนูไว้คุ้มครองช่วยเหลือผู้คนจะได้เป็นการสร้างบุญให้กับตัวเอง อันนี้จะถือเป็นแบบที่สองนะครับส่วนแบบที่สามอิทธิฤทธิ์จะน้อยที่สุด คือวัวธนูไม้ไผ่หรือควายธนูไม้ไผ่ครับ จะเป็นการนำไม้ไผ่ที่ว่าหักโค่นลงมาขวางทาง โดยมากอะครับเวลาคนเดินป่าเป็นนายพรานหรือคนที่เชี่ยวชาญในการเดินป่าถ้าเวลาเขาเดินไป ถ้าเขาเจองูตัดหน้า หรือเจอไม้หักตัดขวางหน้าไว้เขาจะรู้เลยว่าเป็นลางไม่ดีไม่ควรไปต่อ เพราะว่าต่อให้ไปหาสัตว์เจองูเลื้อยผ่านหน้าหรือเจอไม้ล้มมาขวางหน้า ข้างหน้าจะมีอุปสรรคและอาจจะไม่ได้สัตว์อย่างที่ตัวเองต้องการ แต่หลายครั้งก็จำเป็นต้องเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เขาก็จะทำพิธีขอต่อเจ้าป่าเจ้าเขาหรือถ้าเกิดเจอไม้ไผ่ขวางหน้าอย่างเรื่องที่เล่าไปนะครับเขาก็จะกลั้นใจแล้วก็เอามีดมาแล้วตัดไม้ไผ่ที่หักลงมาในครั้งเดียวต้องขาดจากกัน เมื่อขาดจากกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะสานเป็น เอามาตัดให้เป็นเส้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 นเอาไว้เหมือนเหมือนตอกจากสานนะครับ แล้วก็พกไว้ถ้าถึงคราวคับขันเขาก็จะมาพันเป็นรูปวัวธนูหรือควายธนูในลักษณะของไม้ไผ่ แล้วก็ลงคาถาอาคมเอาไว้เพื่อที่ว่า วัวธนูหรือควายธนูนั้นจะได้ช่วยเหลือปกป้องตัวเองแต่แบบนี้อิทธิฤทธิ์จะค่อนข้างน้อยสุดครับ แต่เป็นรูปแบบของการที่ทำขึ้นมาในภาวะฉุกเฉินจริงๆนั่นเอง โดยวัวธนูหรือควายธนูนะครับ ลักษณะถ้าดูเผินๆจะเหมือนกับเฉลวที่เขาใช้ปักหม้อต้มยา ซึ่งผมได้เล่าไปแล้วใน อี พี หนึ่งซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเฉลวนะครับจะลักษณะคล้ายกันเลยมันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาหรือความเชื่อเกี่ยวกับตอกจักสานในการลงคาถาอาคมได้ของคนในสมัยก่อนนะครับ ในส่วนอิทธิฤทธิ์ของวัวธนูและควายธนูนะครับเขาเชื่อว่ามีพุทธคุณร้อยแปด สามารถคุ้มครองเจ้าของคุ้มครองบ้านเรือน สามารถช่วยในการค้าขายป้องกันภูตผีปีศาจ สัตว์ร้ายสัตว์มีพิษ นะครับรวมถึง ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ซึ่งเราเห็นในหนังหลายๆเรื่องแล้วก็เรื่องเล่าหลายๆเรื่องนะครับทำให้ คนกลุ่มหนึ่งนิยมบูชาและนิยม ที่จะพกพาวัวธนูและควายธนูติดตัวดังนั้นก็ต้องพูดถึงครับว่าพุทธคุณขนาดนั้นในการปลุกเสก หรือการเลี้ยงบูชาเขาทำกันยังไงนะครับ ซึ่งในการปลุกเสกหลังจากที่มีการนำแผ่นยันหรือวัตถุมงคลต่างๆนำไปหลอมเป็นวัวโลหะหรือ นำดินสีผึ้งต่างๆวัตถุอาถรรพ์ต่างๆมาขึ้นรูป เป็นวัวหรือควายธนูแบบดินปั้นนะครับเขาก็จะมีการปลุกเสกโดยคาถาปลุกเสกก็จะมีอยู่ว่าโอมปู่เจ้าสมิงไพร ปู่เจ้ากำแหงให้กูมาทำควาย เชิญพระอิศวรมาเป็นตาซ้าย เชิญพระอาทิตย์มาเป็นตาขวา เชิญพระนารายณ์มาเป็นเขา เชิญพระอินทร์เจ้าเข้ามาเป็นหาง เชิญพระพุทธครีนีเนตร เชิญพระพุทธคีนายะมาเป็นสีข้างทั้งสอง เชิญพระจัตุโลกบาลทั้งสี่มาเป็นสี่เท้า เชิญฝูงผีทั้งหลายเข้ามาเป็นไส้พุง นะมะสะตีติ จะภาวนาจนวัวธนูหรือควายธนูเกิดอาการสั่นหรือมีการขยับครับจะถือว่าวัวหรือควายธนูนั้นใช้ได้แล้ว ลำดับต่อมาเมื่อเราได้วัวธนูหรือควายธนูมาแล้ว เราจะต้องทำอย่างไร ขั้นที่หนึ่งครับเมื่อได้มา การจะนำเข้าบ้านเราจะต้องจุดธูปเก้าดอกก่อน บอกเจ้าที่เจ้าทาง ว่าวันนี้เราจะนำวัวธนูหรือควายธนูเข้าบ้านนะ ถามว่าแล้วทำไมต้องบอก ถ้าไม่บอก นะครับก็คงต้องบอกว่าวัวธนูวัวธนูหรือควายธนูเป็นหุ่นพยนต์ประเภทหนึ่งมีจิตวิญญาณ ถ้าไม่บอกล่วงหน้าเจ้าที่เจ้าทางอาจจะคิดว่าเป็นวิญญาณอะไรไม่รู้เข้ามาในบ้านก็อาจจะเกิดการต่อสู้หรือขับไล่กันได้จึงต้องจุดธูปเก้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเราจะนำวัวธนูหรือควายธนูเข้าบ้าน จากนั้นจุดธูปหนึ่งดอกครับ ปักหน้าบ้านบอกผีบ้านผีเรือนว่าเราจะนำวัวธนูหรือควายธนูเข้าบ้าน เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าวัวธนูหรือควายธนูมีอิทธิฤทธิ์ในการปกป้องเจ้าของจากภูตผีปีศาจ ถ้าเรานำวัวธนูหรือควายธนูเข้ามาโดยไม่บอกผีบ้านผีเรือนจะเกิดการต่อสู้ขับไล่กันแน่นอนครับ เมื่อเราจุดธูปหนึ่งดอกบอกผีบ้านผีเรือนเสร็จจากนั้นก็ไปที่ห้องพระนะครับ จุดธูปสามดอก บอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเราจะนำวัวธนู ควายธนูเข้ามาเพื่อปกปักรักษาผู้คนในบ้านเพื่อให้ช่วยเรื่องค้าขายทำมาหากินอะไรก็พูดไปนะครับ จากนั้นก็จะเสร็จในพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน หลายคนบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ไปบอกจุดธูปบอกพระก่อน เพราะว่าเราจะจุดไล่ไปตั้งแต่การนำเข้าบ้านเลยครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกผีบ้านผีเรือนเดินไปที่ห้องพระแล้วบอกพระที่เราเคารพนะครับในส่วนการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเสร็จสิ้นจากนั้นลำดับต่อมาจะเป็นส่วนของการ ปลุกวัวธนูและ นำวัวธนูมาเลี้ยงบูชานะครับทำไมต้องปลุกก็คงต้องบอกงี้ครับวัวธนูเหมือนหุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์ก็ต้องปลุกเวลาจะใช้งานวัวธนูก็เช่นกัน ปลุกเพื่อให้เขารู้ว่าเราจะเป็นเจ้านายเขานะ หุ่นพยนต์หรือวัวธนูหรือควายธนูนั้นต้องช่วยเหลือเราเพราะเราเป็นเจ้านายนั่นเอง ในพิธีการนั้นนะครับก็จะมีการเตรียมของดังนี้ ของที่ต้องเตรียมนะครับอย่างแรกก็คือ น้ำหนึ่งแก้ว นะครับ อย่างที่สองก็คือหญ้า ในการที่จะนำให้วัวนะครับอย่างที่สามก็คือที่อยู่ ที่อยู่ของวัวนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อน คราวนี้ก็คงต้องบอกว่าเมื่อเราเตรียมของเสร็จปุ๊บก็จะมีการอันดับแรกเลยปลุกเสกหญ้า นะครับเพื่อให้วัว ในการปลุกเสกหญ้านั้นเราจะทำวิธีดังนี้ครับ อันดับแรกเลยนำหญ้ามานะครับ หญ้าก็จะเป็นเส้นแบบนี้ จากนั้น เราจะกั้นหายใจ แล้วท่องว่า อิมังอังคะพันธนังอธิษฐามิ นะครับแต่ท่องในใจนะครับกั้นหายใจแล้วท่อง แล้วเราก็จะมัดปมของ ต้นของปลายหญ้าครับแบบนี้ อ่ะผมพูดเป็นเสียงนะครับแต่จริงๆภาวนาในใจ อิมังอังคะพันธนังอธิษฐามิ มัดเสร็จ เรากั้นหายใจอยู่เราก็พ่นลมหายใจใส่ปลายหญ้า ทำแบบนี้ทั้งหมดเจ็ดใบครับ ทำทั้งหมดเจ็ดใบ แล้วเราก็ใส่แก้วเอาไว้ แก้วนั้นให้ใส่น้ำไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าต้นหญ้ามันจะได้อยู่ของมันได้ต่อไป นะครับ เราก็จะเสร็จแล้วคือหญ้าน้ำและที่อยู่ <coughs> ในส่วนของที่อยู่นะครับ ของวัว มันจะมีการเตรียมแบบที่หนึ่งคือถ้าสถานที่น้อยอาจจะเอาพานหรือบนโต๊ะก็ได้ครับแล้วเอาผ้าขาวที่ไม่เคยใช้มาก่อนเอามาวางแล้วเอาวัววางบนนั้น แต่ถ้าเกิดใครพอมีเวลาก็ทำเป็นคอกขึ้นมาอันนี้เป็นคอกที่ผมทำขึ้นมานะครับ แต่ในการทำคอกแต่โบราณมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือห้ามปิดปากคอก <coughs> เพราะเขาเชื่อว่า เมื่อนำวัวไปใส่แล้วหรือควายธนูไปใส่ถ้ามีเหตุร้ายอันตรายใดๆวัวธนูหรือควายธนูจะออกมาช่วยเราได้ถ้าปิดคอกเอาไว้เขาเชื่อว่าจะไม่สามารถออกมาได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของความเชื่อนะครับอันนี้เป็นที่อยู่ที่ทำขึ้นมา จากนั้นประเด็นต่อมาที่อยู่ของวัวธนูไว้ในห้องพระหรือไว้บนหิ้งพระได้ไหมคำตอบไม่ได้ครับ เราควรจะแยกจากกันเช่นเอาไว้อีกห้องหนึ่งก็ได้หรือถ้าไว้ในห้องพระก็ต้องอยู่ต่ำกว่าพระนะครับอาจจะวางที่พื้นก็ได้เอาผ้าขาววางที่พื้นแล้ววัวธนูหรือควายธนูวางที่พื้นนะครับ ถ้าในบางกรณี อย่างเช่นจะไปต่างจังหวัดหรือจะต้องออกไปนอกพื้นที่ ก็จะมีความเชื่อว่าพกวัวธนูหรือควายธนูไปด้วย ในการพกพานะครับ ก็ใช้วิธีคือนำผ้าขาวห่อแล้วใส่กระเป๋าเสื้อ เพื่อพกพาไปนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาผมก็จะย้อนไปถึงเรื่องการปลุกวัว เมื่อเราได้มาแล้ว เราเตรียมน้ำแล้ว เตรียมหญ้าแล้ว เตรียมสถานที่อยู่แล้ว จากนั้นครับ เราก็จะมาทำโดยการจุดธูปสี่ดอกนะครับ แล้วก็จุดเทียนหนึ่งเล่ม จากนั้นก็ท่องคาถาเพื่อปลุกวัว โดยปลุกวัวธนูหรือควายธนูมีคาถาดังนี้ครับ โอมโคโนงัวธนู ผู้หน้ายาวกว้างศอก ตาป่อหอบเขาสเมน กูผาบสามแผ่นฟ้าก็ตก กูผาบหกแผ่นฟ้าก็อ่อนค้อมมาสู่สมภารกูทั้งค่าย บ่อทำหายแก่กูสู ชาวเมืองบนแลลุ่มฟ้า ท่วนหน้าให้มาถวายตัวกูมาก บ่อให้ยากหมู่ทาสาทาสี ให้กูมีไซทุกค่ำเช้า ให้กูได้เป็นเจ้าไผ่จากเจ้ามาโลมเลี้ยงกู ให้อ่อนห้อยถ่อนเท้า มาถวายกูยีย่า กูจักพ่าแพ้สัพพหมู่ศัตรู งัวธนูเป็นวัดสุโพลาช อาจพ่าแพ้เท่าซึงชมพู อมกูจักให้นกนกก็ฮ้อง อมกูจักให้ค้องค้องก็ดัง อมกูจักให้คนคนก็ฮ้องซักไส้ขึ้นหากู ชาวชมพูฮักหูบกู สู่คนปานหูบ ปู่กูให้แทนเมืองสมภาร เชียงคงขอบไพฟ้าหมู่มนตรี แลทวยข้าทุกท่วนหน้า ให้เขาอ่อนหากูดังช้างอ่อนขอไอ้อ่อนหา กูปานปอแสนน้ำ อมโพเฝ้า อมโพเจ้าเข่า สู่โพเซอม เมตไตยะ มาเป็นครูกู กูจันปลุกงัวธนู ให้ลุกรักษาลือชา อมสวาหะ อันนี้คือองค์การวัวธนูนะครับ จะท่องทั้งสิ้นเจ็ดครั้ง เจ็ดรอบ เพื่อปลุกให้วัวธนูตื่นขึ้นมานะครับ จากนั้นเมื่อท่องครบเจ็ดรอบ เราก็จะนำน้ำกับนำหญ้าไปให้เขาตรงที่ที่เราตั้งไว้เตรียมไว้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะท่องคาถาเพื่อที่ว่าจะให้หญ้าให้น้ำวัวธนู โดยคาถามีอยู่ว่า โอม อุดเทตยัง สนหิตอมงัวธนู ลูกแม่เฒ่ารักษาเจ้าให้ดี ผีสางเสด็จหนีควักควาน อมโคโนมหาโคโน อมโคโสมหาโคโส สันทะสันธิจันติ อมมหาหิริโอตปะสัมปันโน สัปปุริสาโลเกเทวะ ธัมมาติวุจเร เวทาสากุ กุสาทาเว ทายัสสะ ตะทะสา ทิกุกุ ทิสาสา กุตะกุ ภูตะภุ โคสวาหะ โสทิเต โหตุเต ชัยยะมังคลานิ คาถานี้จะสวดทั้งหมดสี่จบครับ ดังนั้นถ้าสรุปคือเราจะท่ององค์การวัวธนูเจ็ดรอบกับคาถาปลุกวัวธนูอีกสี่รอบแล้วก็ให้หญ้าให้น้ำนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้น ก็จะถือว่าพิธีปลุกวัวธนูของเราเป็นอันสำเร็จ คราวนี้เมื่อเราให้หญ้าให้น้ำแล้วจากนั้นเราก็บอกครับบอกวัวธนูไปว่า ในบ้านเรา เราชื่ออะไรแล้วมีคนในบ้านชื่ออะไรบ้าง จากนั้นก็บอกวัวธนูว่า หรือควายธนูนะครับว่าให้ช่วยรักษาคนที่มีชื่อเหล่านี้ ช่วยให้ทำมาหากินค้าขายเจริญรุ่งเรืองช่วยให้ปกปักรักษาจากพยันตรายต่างๆอย่าให้มีคุณไสยมนต์ดำภูตผีปีศาจต่างๆใดๆมาทำร้ายได้เลย นะครับเมื่อจบพิธีเสร็จปุ๊บก็จะประมาณนี้ จากนั้น ในแต่ละสัปดาห์ครับวันอังคารหรือวันเสาร์ก็ได้ เราก็เตรียมหญ้าเตรียมน้ำเหมือนเดิม มีการ ท่องคาถาในการผูกมัดปลายหญ้าเหมือนเดิมแล้วก็นำให้วัว คราวนี้นะครับองค์การวัวธนูเจ็ดจบไม่ต้องท่องครับเขาจะท่องกันแค่ การให้หญ้าให้น้ำสี่จบแค่นั้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะทำให้ อิทธิฤทธิ์หรือ ไสยเวทหรือพุทธคุณต่างๆที่มีอยู่ในวัวจะได้เพิ่มมากขึ้นและช่วยเราได้มากขึ้นเป็นส่วนของความเชื่อนะครับ ทั้งนี้ถามว่าแล้วทำไมถึงจะต้องเป่าลมใส่หญ้า เพราะว่าเป็นความเชื่อว่าอย่างหุ่นพยนต์หรือวัวธนูจะช่วยเหลือผู้เป็นเจ้าของ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นเจ้าของเขา เขาเชื่อว่าทุกครั้งที่เราเป่าลมหายใจลงไปในหญ้าแล้วเอาให้เขาเขาจะจำลมหายใจนั้นได้แล้วก็จะเป็นการผูกจิตกันระหว่างเรากับวัว หรือควายธนูกับเจ้าของเขาก็จะช่วยเหลือเราตามนั้นนะครับ ทั้งนี้ก็จะมีคำถามว่า บางคนอยากเลี้ยงอยากบูชา แต่ถ้าเลี้ยงไม่ดี จะเกิดผลอะไรไหมคำตอบอย่างนี้ครับว่าวัตถุมงคลทุกอย่าง มันจะมีทั้งใสดำและใสขาวมีทั้งด้านดีและด้านมืด ในส่วนของวัวธนูควายธนูที่ทำจากมวลสารบริสุทธิ์เช่นยอดพระเจดีย์ดาบโล่แผ่นยัน พวกนี้ครับถ้าเราไม่ให้หญ้าไม่ให้น้ำตามเวลาก็ไม่มีผลอะไรเขาอาจจะช่วยเหลือเราได้น้อย หรือ พุทธคุณของเขาอาจจะคงที่ อันนี้เป็นส่วนของความเชื่อนะครับ แต่ในส่วนของใช้คุณไสยมนต์ดำ เช่น ดินเจ็ดป่าช้า สีผึ้งคนตาย หรือวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ เขาเชื่อว่าถ้าเลี้ยงไม่ดี มันเหมือนการแลกเปลี่ยน เมื่อเขาช่วยเราแล้ว แต่เราไม่เลี้ยงเขา เขาอาจจะหันมาทำร้ายเราได้ ดังนั้นคิดให้ดีก่อนที่จะหาวัวธนูควายธนูมาเลี้ยงมาบูชานะครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งทั้งผลดีและผลลบก็ได้ สำหรับในวันนี้นะครับ ตอนที่สิบ ควายธนูวัวธนู สัตว์ไสยเวทก็จบลงเพียงเท่านี้ ทั้งนี้นั้นยังขอย้ำครับว่าเป็นในเรื่องของความเชื่อ ซึ่งความเชื่อมีแตกแขนงหลายทางมากมายเลย นี่เป็นความเชื่อแขนงหนึ่ง อาจจะมีหลายแขนงหลายสำนักที่มีความเชื่อเกี่ยวกับวัวธนู หรือควายธนูในแบบอื่นๆอีก ถ้าเป็นแบบนั้นรบกวนนะครับ คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ เพื่อเราจะได้มาศึกษาร่วมกัน ทั้งนี้ถ้าใครชอบคลิปจับประเด็นคลิป มีสาระความรู้หรือเรื่องหลอนๆ เรื่องลี้ลับตำนานแบบนี้ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปของทางเรา ทั้งนี้ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทุกความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ